ถ้าใครอยากสูงนะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบ วันนี้พี่จะมาพูดเทคนิคที่พี่สอนไปแล้วเป็น สอง อี พี ด้วยกันสำหรับท่าเสริมบุคลิกภาพ วันนี้จะเอามาฟิวชั่นกันแล้วก็ประยุกต์ใช้ในแบบของเรา แบบนี้สูงไหมครับ แล้วแบบนี้สูงหรือเปล่า นี่คือ สอง ท่าที่พี่ให้สำหรับท่าปรับบุคลิกแรกๆที่สอนเป็นคลิปวิดีโอเลย ถ้าใครยังไม่ดูนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปสรุปให้สั้นๆ หลักการคือกดไหล่ลง แล้วก็ดึงหลังมาตรงนี้เขาเรียกว่าล็อกหลังเอาไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้คือจะทำให้เรามี posture ที่ดีขึ้นเวลาเดินเนี่ยใครมองถ้าเป็นผู้ชายนะ เดินไปสาวก็มองเอ้ยคนนี้น่าสนใจ แต่ว่าถ้าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยอย่างเราผู้ชายเราก็อุ้ยดูดี ผู้หญิงอะไรเดินแบบเดินดูทะมัดทะแมงก็ชอบ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้พี่เนี่ยสูงร้อยเจ็ดสิบห้าแต่คนมองเขาส่วนมากเขาบอกสูงร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบทั้งนั้นเลยสิบคนพูดเก้าคนว่าสูงร้อยแปดสิบแต่จริงๆคือสูงร้อยเจ็ดสิบห้าดังนั้นเนี่ยก็อย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับและถ้าใครสนใจโปรตีนจากธัญพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทักแชทมาหรือไม่ก็ ไลน์ แอท เซฟช็อป วันนี้นะครับมีเท่านี้สงสัยอะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนคอมเมนต์มาใต้คลิปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ